บายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะบ่าวเคเนาะจากห่างหายไปโดนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวเคอยู่ อยู่ตามดงตามป่าพี่น้องอันนี้คือหมากแงวเนาะหมากแงวปลูก อันตั้งแต่รุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะมันดกแห้งอะนะพี่น้องคนงานก็จนอยากหักเห็นบ่ หมากแงวภาษาบ้านบ้านบ้านบ่าวเคพี่น้อง ดกแห้งขนาดป๊า ตกงาก็จนอยากหัก เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ มึง หักขนาด เห็นบ่ หมากแงว ลองกินมึงเด้อ ส้มหรือหวาน เปรี้ยวไหมเปรี้ยว เปรี้ยวหรือว่าหวาน ส้มพี่น้อง ส้มแห้งกันเนาะ หลายต้น ปลูกไว้นี่แหละรุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นอยู่ไปแล้วเนาะ รุ่นลุงเนาะ ลุงโน่ ดกกว่านะงาจนหักพี่น้องทางนี้ เห็นบ่ มีหลายต้น งาน ชุกแดง เยอะพี่น้องเลย หมากแงวหมากไผ่เนาะ เป็น ตามฤดูกาลพี่น้อง หากินยากนะพี่น้อง ตามฤดูกาลตามฤดูกาลมาเด้อพี่น้องเด้อ ป้าดเห็นแล้วสะออนเลยพี่น้อง ผู้ใดกินมาเด้อตามมาเด้ออยู่สปปลาวบ้านบ่าวเคพี่น้องตอนนี้บ่าวเคอยู่ อยู่ไร่เนาะอยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง เหมือนกกบ่าวเคหรอก กกหยาด ต้นไหนยังไม่ทันชุกกันบ่ ยังเขียวอยู่ ดอกแห้งแหละ เบิ่งไปเบิ่งมาคือหมากลิ้นจี่เนาะเนาะ แต่ก็บ่แม่นหมากลิ้นจี่ เป็นหมาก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 แงว แม่นหมากไผ่มันเนี่ยพี่น้องดกแห้งกันนะ ปลูกไว้ธรรมชาติแล้วไม่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยด้วยนี่ แต่เฮิงเลยพี่น้องผู้ได้หมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องบ่าวเคสปปลาว จนเพียงหัวบ่าวเคพี่น้อง ต่ำแห้งกันนะป๊าด ธรรมศาสตร์ มาเด้อมาเด้อ กินหมากแงวหมากไผ่บ้านบ่าวOkพี่น้อง หลายแห้งโพดโพดกปีนี้ เห็นแล้วน้ำลายไหลน้ำลายเหี่ย บางคนเอาไปสั่วเนาะ ต้นนี้บกคอยหวานปานไหนเนาะอยากเปรี้ยวๆนิดหนึ่ง โอเคพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ก่อนพี่น้องเนาะ กีฬาพี่น้องด้วยภาพบรรยากาศวิถีชนบท ตามบ้านนอกคอกนาพี่น้องอันนี้คือฝนตกเนาะหญ้าก็เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง พูนทางปกติเป็นไห่ ทำแม่ทำเบาโอเคเนาะเฮ็ดไห่เฮ็ดสวน โอเคคลิปนี้สลากพี่น้องทำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้า บายดีสุขทุกคนเด้อ บ๊ายบายสบายดี